สวัสดีครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งครับผม ฤดูปลายฝนต้นหนาวมาอีกแล้วครับผม ฟ้าครึมครึมแต่ว่าลมหนาวๆลมโชยมาอีกแล้วครับ พร้อมกับเสียงของผมที่จะเปลี่ยนครับ ผมจะบ่มักหน้าหนาวครับ สำหรับผมแล้วครับเป็นหน้าหนาวบ่ค่อยมักเลยครับพี่น้องเอ้ย หน้าร้อนไคแน่ครับ เมื่อวานสร้างรถพังครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยหาให้อยู่ บ่เฮ็ดงานรถก็บ่พัง มันโยกๆแยกๆมาคราวหนึ่งรถเพิ่นก็พังแหละพี่น้องเอ้ย เออพี่น้องส้มก็มีพอส้มบาดทีนี้ครับ ส้มมาขายหยังอีกเนาะบัดนี้ส้มส้มส้ม มื้อนี้ช่างเพิ่นช่างเพิ่นก็มาเทปูนครับ สิเฮ็ดเป็นบ่อน้ำพุน้ำตกขึ้นมาครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมครับว่าจะเป็นยังไงครับ แม่หน่อยละหมักบ่อปลาประมาณว่าไม่อยากให้อะไรมันนิ่งอยู่กับที่ครับแล้วเป็นคนมักแบบนี้ครับ สังเกตที่นั่นกาวแล้วด้านขวามือนะครับ ด้านหลังผมตรงห้องพักของ เอฟ ซี ครับ แต่ก่อนมันก็จะเป็นสระเราเรียงเอ่อเป็นสระไม่เห็นเป็นสระไว้ครับ คล้ายๆกับให้มีพลังงานให้มีการเคลื่อนไหวของน้ำของ ของพลังงานภายในบ้านประมาณนี้ครับแกก็ยังเชื่อเหมือนเดิมว่ามันต้องมีครับ แล้วก็ให้ผม เฮ็ดให้ครับ สงสัยต้องเอาเอาปลาคาร์ฟมาเลี้ยงกันแหละพี่น้องเอ้ย สงสัยเอาต่อคาร์ฟมาเลี้ยงต่อแล้วครับ ผมว่าสร้างเพิ่นหยุดไปครับรถเพิ่นพังครับพี่น้องครับ รถก็พังไอ้พังตอนไปเฮ็ดงานคันว่ามีงานก็บ่พัง บรรยากาศในนี้ก็ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องมื้อคืนนี่เห็นพ่อใหญ่เอกแล้วก็พวกไอ้ทีมงานสาวน้อยครับว่าน้ำท่วมขาพี่น้องถ้าฝนฝนตกก็ บ่น่าเชื่อครับหน้าหนาวแล้วฝนยังตกกระจายครับปีนี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ มาส่องเบิ่งในห้องนี้ก่อน นี่ครับ ด้านในก็ เริ่มมีโต๊ะเก้าอี้มาไว้ครับ เพื่อต้อนรับแฟนคลับ เอฟ ซี ครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือจะหนาวพี่น้องครับผมเดาอากาศไม่ถูกครับผมนะ เดาอากาศแบบนี้ไม่ถูกเลยครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ บรรยากาศมันแปลกๆครับอากาศมันแปลกๆแปลกๆครับ ช่วงนี้น้องอุ๋งอิ๋งไม่อยู่ครับ อีกบ่จักมื้อก็น่าสิมาแถวๆนี้แหละครับผม ยังไงก็ เป็นกำลังใจให้สาวน้อยทุกคู่ทุกคนครับพี่น้องครับ ช่วงนี้มีข่าวฮอตกับประเด็นนี้คือ มีทหารที่อยู่ เขตชายแดนแถวๆบ้านผมนี่แหละครับ โดนกับระเบิดครับพี่น้องครับ ก็เอาใจซอยเพิ่นนะครับเนาะ รั้วของชาติครับ อีกมุมหนึ่งครับพี่น้องก็ด้าน นี้เริ่มปลูกหญ้าแล้วครับ ไม่หน่อยแล้วปลูกหญ้าเห็ดก็ออกต่างหากครับบางเห็ดแล้วก็ออกออกครับ เห็ดหลากหลายสีครับ เห็ดฟ้าเห็ดเขียวเห็ดแดงครับเห็ดส้มครับ ผู้ใดอึดอาหารก็มาเก็บไปแกงนะครับผมดอกบักง่ายนะครับ ดอกเดียวอิ่มหลังทั้งเฮือนเลยครับผม บรรยากาศขมุกขมัวครับ จักสิว่าหนาวกับมันกัน บ่หนาวแห้งครับ ร้อนกับบ่ร้อนพอแดดบ่ออกครับพี่น้องครับมื้อนี้ บรรยากาศแปลกๆครับ นี่วันที่สิบกว่าแล้วอีกไม่กี่วันก็จะเป็นผ่าป่าและมีหมอลำสาวน้อยครับปลายปีนี้ครับ บ้านมันคู่อีกแล้วครับผม เมื่อนั้นยังเมืองว่าจุใจครับฝนตกแน่ครับ แล้วก็สนามมันชืดครับยังดูไม่จุใจครับพี่น้องเอ๋ยมาดูใหม่ครับ พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับผม ช่วงนี้คนติดตามน้อยหน่อยครับมือเราไปจักคนครับหัวคนไปใส่เหมือนครับ แล้วก็ถ้าท่านใดดูคลิปนี้แล้วอยากสร้างบ้านกับผมครับโทรหาผมครับศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก หก หกครับผม นี่ช่างมันเริ่มเทปูนครับแล้วก็ จะเฮ็ดบ่อปลาขึ้นมาแล้วก็ปูกระเบื้อง ไล่ออกมาครับ ช่วงนี้กระแสบ้านเราก็มีครับมีเอก็ นักเต้น ที่ในงานสักลายสักแห่งหนึ่งครับ เห็นน้องอุ้มอิ่มกับ พ่อเฮียรุ่งหรือเปล่าครับแล้วโพสอยู่ครับ กระแสเขาเห็ดหูหนูบ่ครับหรือยังก็บ่ฮู้ครับ เพิ่นเว้ากันครับผู้ใดฮู้เรื่องครับพี่น้องบอกผมเลยครับ เห็ดอิหยังก็บ่ฮู้ แล้วก็ เอ่อ ตัวนี้ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ คดีที่ดิน ของอดีตภรรยาเก่าเพิ่นแหละครับผม โอ้ พี่น้องครับ ท้องฟ้าขมุกขมัวครับ แล้วก็ ข้าวครับ ข้าวแถวๆนี้ก็ เริ่มเหลืองหมดแล้วครับ ข้าวรอบๆนี้เริ่มเหลือง บางคนก็เริ่มเกี่ยวครับ บางคนก็ถ่ารถเกี่ยวอยู่นะครับเนาะ แต่ปีนี้ข้าวประมาณ สิบสอง บาท ก็ถือว่าราคาดีมากๆครับ ถือว่าราคาดีแฮงครับ สิบสอง บาทนี่ ตอนแรกผมเดาว่าประมาณ เจ็ดแปด บาทเท่านั้นครับ นี่ถือว่าข้าวมีราคาพอสมควร เผาเกี่ยวพี่น้องเผาเกี่ยว รีบๆเกี่ยวซะ ก่อนที่ ราคามันสิตกครับ พี่น้องอยากเข้า เอ่อ อยากสร้างบ้านครับ โทร ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด แปด เก้า เก้า หก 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 นะครับผม บรรยากาศในนี้อย่างที่บอกขมุกขมัวครับพี่น้องเอ๋ย เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ปีนี้เศรษฐกิจบ่ดีเท่าใดครับ แต่ว่าชีวิตของพวกเราปากท้องพวกเราก็ยังต้อง ทำมาหากินต่อไปครับ อืม เอ่อ ตรงถังนะครับที่เป็นดินครับ ก็จะเทปูนปูกระเบื้องครับ ติดตามชมกันต่อไปครับ ช่วงนี้ก็ที่ได้ยินเสียงแบบนี้ครับ เสียงรถเกี่ยวข้าวนะครับ ดังมาจากทั่วสารทิศครับ เป็นกำลังใจให้เกษตรกรทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านขอบคุณพ่อแม่พี่ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ